สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับสู่channel ทำกินได้อร่อยง่ายๆ by popla ค่ะ วันนี้เราจะมาทำเครื่องดื่มกันนะคะ น้ำเซเลอรี่บรอกโคลีค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาทำน้ำเซเลอรี่บรอกโคลีกันค่ะ ใครๆที่อยากดื่มน้ำผักนะ น้ำผักเน้นๆนะ ต้องลองมาทำน้ำเซเลอรี่บรอกโคลีกันค่ะ สูตรนี้เราจะใส่แตงกวานะ เพื่อจะเพิ่มความหวาน แล้วเราจะเติมน้ำเลมอนนะ ตัดเลี่ยนกันนิดนึงค่ะ เดี๋ยวลองมาพิสูจน์รสชาติกันนะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยค่ะ เราก็จะเอาไอ้ตัว celery เนี่ยค่ะ มาหั่นนะคะ เราก็จะใส่ ขึ้นช่ายฝรั่งนะคะ นี่เราจะปั่นนะคะ เราก็จะใส่แตงกวาด้วยค่ะ แล้วก็บรอกโคลีค่ะ อันนี้ประโยชน์เน้นๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่เลมอนลงไปนะคะ ตัดเปรี้ยวนิดนึง แล้วก็เติมน้ำ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ นี่น้ำแข็งเราเตรียมไว้แล้วแก้วน้ำ นี่นะคะ น่ากินมากๆเลย Celery broccoli ของเรา อันนี้ประโยชน์เน้นๆเลยนะคะ คนให้เข้ากัน Celery broccoli ค่ะ อย่าลืมไปลองทำทานกันดูนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ แล้วพบกันนะคะ ช่องทำกินได้อร่อยง่ายๆ by popla ค่ะ รักษาสุขภาพดูแลตัวเองกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ